เนื่องจากเราเห็นนะคะความเดือดร้อนของบุคลากรทางการแพทย์นะคะซึ่งใช้ หน้ากาก อนามัยใน ระดับที่เกรดต่ำมากนะคะก็คือเป็นผ้าธรรมดาผ้าล้วนๆนะคะซึ่งไม่เหมาะกับการผ่าตัดนะไม่เหมาะกับบุคลากรทางการแพทย์เลยนะคะก็เลยเป็นที่มาของว่าทำอย่างไรถึงจะเพิ่มประสิทธิภาพของหน้ากากผ้านะคะเพื่อให้คุณหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยได้ใช้หน้ากากผ้าได้อย่างปลอดภัย มากยิ่งขึ้นรวมทั้งมีประสิทธิภาพเพียงพอนะคะที่จะ ดักจับเชื้อโรค นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการรวมตัวอันนี้ด้วยนะคะ
มาพัฒนาสมบัติที่เป็นสมบัติทางวัสดุทางไฟฟ้านะครับ โดยอยู่ในรูปของเส้นใยนะซึ่งจะเอามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ กรองนะฮะของหน้ากากอนามัยนะครับ จากหน้ากากอนามัยผ้าให้เป็นหน้ากากหรือเท่าเทียมนะมีสภาพทัดเทียมเท่ากับหน้ากากอนามัยของทางการแพทย์นะครับ โดยใช้วัสดุพิเศษทางไฟฟ้านะครับอาศัยเทคนิค electrospinning นะครับ เพื่อที่จะช่วย ในการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็การดักจับนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะนำมาใช้ประโยชน์นะฮะในทางการแพทย์ในทางนี้นะครับ
เราก็นะครับต้องทำการปรับปรุงนะฮะ คุณสมบัติทางพื้นผิวของหน้ากากธรรมดานะครับโดยการใช้ nanomaterial หรือ วัสดุนาโนที่เป็นวัสดุนาโนเฉพาะของกลุ่มเราเนี่ยนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทับถมในสภาวะไอนะครับก็คือ vapor phase deposition เนี่ยในการที่ทับถมอนุภาคนาโนของเราลงบนหน้ากากธรรมดาเพื่อเปลี่ยนสภาวะทางเคมีและสภาวะทางฟิสิกส์นะครับของมันให้เหมาะสมในการกันเชื้อไวรัสได้ครับ
นะคะอย่างหน้ากากผ้าธรรมดานะคะเนี่ยค่ะมันอาจจะมีประกอบมากกว่าชั้นเดียวก็ได้นะคะชั้นในเนี่ยอาจจะเป็นไฟเบอร์ของอาจารย์ชัดชัยทีนี้ด้านนอกก็จะเป็นการสเปรย์หรือเคลือบสารที่แนะนำโดยอาจารย์ฉลองรัตน์นะคะซึ่งในขั้นนี้เราได้ทดลองทำแล้วนะคะก็คือมีการโค้ดแล้วนะคะแล้วก็พบว่าสามารถดักจับหยดอันนี้หยดอันนี้เราแทนหยดที่มีไวรัสอยู่ นะคะไวรัสจะเกาะอยู่กับหยดพวกนี้แล้วก็ถูกดักจับเอาไว้ที่ด้านนอกของแมสอันนี้ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีทางทีมจุลชีววิทยาไปเช็คถึงการดักจับเชื้อโรคนะคะว่ากรองได้สักกี่เปอร์เซ็นต์โดยมาตรฐานแล้วเนี่ยคือต้องประมาณ 80% ขึ้นไปนะคะถึงจะถือว่าปลอดภัยใช้ทางการแพทย์ได้ นะคะทีนี้ในอนาคตอีกนะคะก็คิดว่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะทนทานเราก็อาจจะต้องใช้แผ่นรองนะคะซึ่งถ้าเป็นแผ่นรองแบบธรรมดานะคะที่เราทำอยู่ในห้องแลบเนี่ยมันจะเป็นโพลิเมอร์ นะคะซึ่งมีความบางนะที่น้ำหนักเบานะเหมาะสมที่จะทำแมสได้แต่เนื่องจากมันไม่มีความยืดหยุ่นตัวนะคะเราไม่สามารถที่จะดึงให้มันยืดหรือเด้งตามที่เราต้องการได้เพราะในอนาคตเราก็จะมีอาจารย์สุขสวัสดิ์นะคะมาช่วยนะคะในเรื่องของ โครงร่างตรงนี้นะคะให้มียางพาราเป็นส่วนผสมเพื่อเพิ่ม elasticity ของ หน้ากาก ค่ะ
ผมเนี่ยทำอยู่ในทางด้านของ membrane นะครับ ในช่วงเริ่มแรกเนี่ยในตอนเริ่มต้นถ้าเกิดว่าเป็น membrane ที่เป็นโพลิเมอร์เนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะตอนนี้ แต่ว่าท่านอาจารย์นันทการต้องการความยืดหยุ่นของตัว membrane ด้วยนะครับ ก็เลยไอ้ membrane ที่เรามีอยู่ก่อนหน้านี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเหมือนที่อาจารย์นันทการเสนอตอนแรกเนี่ย เขาจะไม่มีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องหาวัสดุตัวใหม่เข้ามาทดแทนที่มีรูพุนตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยเพื่อสะดวกในการใช้งานครับ
อันดับแรกที่1นะคะเราใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นแมสผ้าที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดนะคะไม่ได้ไปเพิ่มต้นทุนหรือรบกวนอะไรตรงไหนเลย ความรู้นะคะที่เรามีอยู่แล้วด้วยก็คือตัวนี้นะคะตัวที่จะเป็นสารเคลือบที่มีความปลอดภัยกับการใช้งานในมนุษย์นะคะสามารถสูดดมได้อะไรได้เพราะเราก็เสริม2สิ่งนี้เข้าไปนะคะเราก็จะได้แมสที่มีความปลอดภัยมากขึ้นคาดว่านะคะสามารถดักจับเชื้อโรคนะคะได้ในระดับหนึ่งเราไม่พูดถึงฝุ่นนะคะเนื่องจากเราเน้นบริเวณที่เป็น sterile นะคะก็คือในห้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นก็จะเน้นที่ตัวเชื้อโรคเท่านั้นนะคะประโยชน์ reuse ได้นะคะการใช้งานนี่คือใช้วันต่อวันซักสเปรย์ใหม่หนึ่งหยดเนี่ยกินพื้นที่บนแมสเนี่ยได้กว้างเลยเพราะมันมีการประหยัด คุ้มค่านะคะสะอาด ปลอดภัย นะคะก็แนะนำให้ใช้แมสอันนี้ของกลุ่มเรานะคะ